คุณจวดซื้อปุ๋ยมาให้พี่น้อง แต่ว่าดินมันแข็งแข็ง ยายอิงเลยต้องมาผสม นี่ค่ะ ยายอิงเอามาผสมกับปุ๋ยขี้ม้า ปุ๋ยหมักยายอิงนะพี่น้อง แข็งปกจังเสีย เบิ่งดิน ดินที่ซื้อมา มานี่ มานี่ เบล เบล มานี่ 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 นี่ ดินที่ซื้อมาพี่น้อง บ่เป็นตาสิแตก <laughs> เฮามาหมักเอาเองดีกว่า เพราะยายอินสิปลูกอันนี้นี่ นี่ค่ะ วันนี้เอาดินใส่ถุงละ เอาออกมาเบิ่งนึงน่ะ หนูกินไม่ได้ลูก ยายอิงก็สิปลูกลงไปจังซี่เลยเด้อ นี่ค่ะ ปลูกลงไปในถุงซี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ปลูกลงไปในถุงสิ เดี๋ยวสิปลูกให้เบิ่งกันเทื่อละถุง แล้วยายก็สิเอาดินใส่แบบนี้เลย เอามันลงไปอีกจักหน่อยก่อน เพราะว่าอันปลูกให้มันนั่นเนาะ เอามันนอนลง เดี๋ยวยายอิงสิตัดอันนี้ออก นี่ เอามันนอนลงพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิปลูกให้มันนอนเรียบแบบนี้ ตอนนี้บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ คือสิบ่ได้กินดอก ก็เลยเอาปลูกทรงตั้งเอา นี่มันเกิดแล้วเนาะนี่เนาะ พี่น้อง ยายอิงก็สิปล่อยให้มันเกิดจังซี่ค่ะ แล้วก็สิไปตั้งไว้จังซี่เด้อ นี่ไปตั้ง เดี๋ยวตั้งเสร็จแล้วยายอิงสิให้เบิ่งเด้อ อันนี้ก็เอาดินใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วยายอิงสิเอาหัวมันปลูกจังซี่เด้อค่ะเด้อนี่ เดี๋ยวมาให้เบิ่งใกล้ๆดีกว่า เห็นบ่จ๊ะนี่ นี่ ยายอิงก็สิปลูก เอาหัวมันวางซี่ละเนี่ย ค่ะ แล้วก็ดินใส่ ดินใส่ถมไป ค่ะ ถมมันไปเลย อันใด นี่ พี่น้องเห็นบ่ ถมลงไปละ ค่ะ ปลูกมันเนี่ยยายอิง บ่ได้กินหัวก็ได้กินใบละค่ะ เอา นี่ ปลูกไป เนี่ย แล้วพี่น้อง แต่ว่าถุงนี่ยายอิงเจาะก่อนเด้ เจาะฮูเด้อค่ะ นี่ยายอิงเจาะฮูอยู่ถุงมันนี่ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง ปลูกแล้วยายอิงก็สิมาตั้งไว้ทางนี้ คือทางนี้มันแดดหลาย ยายอิงก็สิมาตั้งไว้ทางนี้ก่อน แล้วก็บัดนี้ยายอิงสิมาเฮ็ดค้างให้ต้นอันนี้ก่อนเด้อนี่ ปีนี้ ปีที่แล้วเฮ็ดแล้วกะ คุณช้อนมาเอาของยายอิงออก เอาหยับมาอีกจักหน่อย เพราะว่าสิได้เฮ็ดค้างเด้อค่ะ นี่เข้ามาวางไว้จังซี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอาต้นมะเขือเทศมาวางนี่อีก ต้นมะเขือเทศยาย เอาปลูกใส่อันนี้เลยพี่น้อง เจาะฮู แต่ว่ายายอิงเอาดินที่ผสมมาปลูกนำ แล้วก็นี่ก็เฮ็ดหลักให้เขา นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเลื้อยขึ้นตรงนี้ เบิ่ง เบิ่งก่อน สูออกก่อน อุ้ย จังแม่นอยากมีส่วนร่วมคักเนาะ นี่ ยายอิงอีพัน <laughs> ยายอิงอีพันหม่องนี้ค่ะ พันแบบนี้ก่อนเด้อนี่พี่น้อง แล้วก็ไปมัด มัดไว้หลวมๆก่อนจ้ะ นี่ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดยาก ปลูกของยายอิงบ่ต้องเฮ็ดยากค่ะ ยายอิงก็ตัด ตัดนี่ออกเลยค่ะ เดี๋ยวยายอิงสิเอาอันนั่นมาใส่ เอาผักซีลงพร้อมนี่ค่ะ ต้นผักซีนี่สิลงเลาะนี่ค่ะ นี่ ง่าย ยายอิงเฮ็ดสวนบ่ยากเด้อจ้ะเด้อ นี่ ลงเลย บ่ได้ยากค่ะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก นี่จ้า ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยนะคะ อย่าเฮ็ดให้มันยากพี่น้อง เฮ็ดสวน เฮ็ดมันง่ายๆ คือยายอิงนี่ นี่จ้ะ นี่ละ ง่ายคัก แว่นตาอีฉันไปไสเนาะบัดนี้เนาะ ง่ายคักบ่ สวนยายอิงพี่น้อง